เนี่ยแหละ ชีวิตห่วยๆของผมเอง ในแอปผมก็แค่ สร้างโปรไฟล์ให้ตัวเองดูดี จะได้มีคนยอมมาคุยด้วย นาวก็เหมือนกันนั่นแหละ ลองให้ผมบอกว่าผมแม่งก็แค่ไอ้ loser จนๆคนหนึ่ง นาวจะกล้ามาคุยกับผมเหรอ
แล้วแทนไม่คิดหรอว่าวันหนึ่งจะมีคนจับได้
ไม่อะ ผมไม่ได้คิดจะจริงจังกับใครถึงขั้นให้เขามารู้จักตัวตนจริงๆอยู่แล้ว
จริงๆแล้ว เราก็ไม่ได้ติดนะ แต่เราแค่ไม่ชอบที่แทนโกหก
ผมก็ไม่ได้อยากทำ ถึงได้พยายามเลี่ยงที่จะพูดเรื่องของตัวเองอยู่ตลอดไง ช่างมันเถอะ นาวกลับไปเถอะ แค่นี้ผมก็อายตัวเองจะแย่อยู่แล้ว
พี่อ้อยพี่ฉอดคะวินาทีนั้นหนูก็คิดว่าหนูควรจะเลิกยุ่งกับเขาจริงๆ แต่ เอางี้นะ เดี๋ยวเราช่วยแทนเอง เราจะให้แทนมาอยู่ที่คอนโดเรา แล้วเดี๋ยวเราหางานใหม่ให้ แล้วระหว่างเนี้ย เดี๋ยวเราให้เงินแทนไปใช้ก่อน ไม่ต้องห่วง เราเต็มใจทำ แล้วข้อตกลงที่เราตกลงกันไว้ ก็ยังจะอยู่เหมือนเดิมนะ พวกเราจะไม่พัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ โอเคไหม
โอเค